อากาศดีอากาศดีมื้อน,นี้นะ่ะเหมาะการย่างลิ้นย่างหัวออกกับน่องกายอันนี้ยามหนาวธรรมชาติมัมนยังโบ้งใบน,นี้เถอะเนาะแมนแมนมนีมากมื่อไหยอยู่ตอนนี้ยามแรงดอไใบไม้โป้งนียย่คือ,อยามจี่อเออเห็นเพื่อนั่นเมนคนรัเสเซียมาเมนอยู่ว่าถ้าเป็นฤดูใบไม้โป้งนี่จะ <laughs> หั้คักๆทุกคนบรรยากาศดีมุน,นี้นะ่ะ หากันลิ้นเนาะตามภาษาแหละทุกคนเลยเป็นวัยชีวิตวัยรุ่นยังว่ามีให้มีลูกมีเมียเด้อทุกคนเลยโชดมืดโชดมืดวันนี้เฮาซีไปย่างทุกคนเลยสอบสัมเพียงก่อนซีฮอกคลิปนี้เฮาซีซ้อมเวาภาษาละเซียเนาะเอาวาภาษาละเซียงรู้ไหเวาลได้สำเนาเด้นี่มาใหม่ได้แล้วโอ้ไทยมึงดูอย่าลูบๆชิบะดาได้หมดแล้ว รูรัสเซีโอ้ไปไปนะมาเยลเราวิสาลุสกีชาวรัสเซียไงวิวงามๆทุกคนดี่นี้นะกาดดีแหงอีลีสียแต่ยังต้นไม้ยังบุกปงเนาะเสดียว้นไมุกปงคนน่ะ ให้โอกาสมาซื้อเข้าแล้วก็มาหานเลยสิพาทุกคนเบิง้งน้ำจินอยู่ในรัสเซียสิแพงแทบวอ,อันนี้เป็นน้ำจินเนาะทุกคนเนาะน้ำจินอีบ้านเพิ่นถ้าเป็นตุกอันรีดเครื่องจะทึกอยู่หกสิบหกสิบเอ็ดดูเบิ้ลทุกคนหกสิบเอ็ดดูเบิ้ลน้ำรีดเครื่องทุกคนอันนี้จะเป็นน้ำอยู่เจ็ดเจ็ดสิบห้าดิบ 0.75มิลลิลิตรทือออยู่อันห9าสิเูเบิลทุกคนถือว่าน้ำยูรัเสเซียแพงอิลีได้ทุกคนน้ำจินบานเถินเนาะทุกคนเนาะอันนี้น่น็จะเป็นหลายๆราคาแตกต่างกันทายทุกคนได้เบิ้งว่าเฮาเอ็ดคิปไปสุล้วนี่วาน้ำจิน,ก,นกับซีนกับป่าทุกคนมันแพงสร้างกันแท้ได้ทุกคนเลย ไอ้ตุกตุกนี่มันลิตรครึ่งเกือบ2ลิตรคนเดียวแปดสิบแปดสิบรูเบิลเกือบพันร้อยรูเบิลทุกคนถ้าเป็นเงินขี้บ้านเขาก,ก็เกือบพันตุกนึงสาวขวัญทุกคนน้ำกินซ้ำนี้อันนี้เป็นน้ำสำเร็จรูปก,กินในหา้างเพราะว่าเขาไปแต่ละเคื่องเนาะเขากดเขาไปซื้อแต่น้ำกดบริษัทซื้อกินดอกน้ำอยู่ในห้างมีแต่ไายทุกคนบ่อือซื้อเขานะ้าเนาะทุกคนนะเนาะข้าวเหนียวขันข้าวเจ้าโมเมขาเ้าวเหนียวและข้าวเจ้า ผมเงินเ่าเงินเงินรูเบิลอยู่ห0สิบหกรูเบิลถึกเงินกีบอยู่เทไรสิบสี่นึกเงินกีบสิบสีันทุกคนเงินไทยเงินไทยอยู่ส3บาทสบาทเขาเอาจากถุงนี่สิบถงสิบงทุกคนเอาเข้าสิบถงแปดร้อยกรัมแปดกรัมถ้าติดเครื่องแล้วก็จะออกมา อาหารบ้านเพนกับอาหารเฮากินต่าง, <c oughs> งกันขนาด้วางต่างกัน cắt rồi đấy à? cắt rồi đấy à? cắt rồi đấy à? loại rồi đấy à? cắt หน,นึร้อยสามสิบเก้าไปยังต่อ,อดอกไม้งามแหงดอกไม้นี่ราคาแต่ไม่ให้เซย้อยเลยพันสี่พันสี่ทุกคบนบัวฟามือยงงามเหรอ Ngang ngang muôn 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 muôn. Hiu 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 chứ khóc con. khắc khắc áo chặt cái. Ừ chỉ để để như này cái đấy.